สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำน้ำวิทยาศาสตร์กันเลยทุกคน
ทดลองวิทยาศาสตร์
ทดลองวิทยาศาสตร์กันเลยทุกคน
น้ำเปลี่ยนสี
น้ำเปลี่ยนสีได้อะ
อ่ามีมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง
ฮะ
แนะนำมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
เบกกิ้งโซดา
อันนี้เบกกิ้งโซดานะ
เบ
โอเค แล้วก็มีอะไร
สี
สี สีผสมอาหาร
แล้วก็น้ำ
น้ำเปล่า
แล้วก็
แก้ว
แก้น้ำช้อน
แล้วก็ช้อนสำหรับคน
มีช้อนหลายอันมากนะทุกคน
เอาอันเดียวพอ โอเค
แล้วก็มีกรรไกร
กรรไกรไม่เกี่ยว
ไกรไม่ใช่มันเกี่ยวเอาไว้ตัดอันนี้
อ้าว โอโอโอเค อ่ะ ตักเบกกิ้งโซดาใส่ที่แก้วก่อนเล็กน้อย อ่ะ ตักตักก่อน
เต็ม
อ่ะ ตักเอาใส่ โอเค
แบบนี้นะ
เอาเดี๋ยวเอาใส่อีก เอาใส่อีก โอเค เอาใส่อีกนิดนึงอย่าอย่าอย่า
ลูกจำได้อยู่แล้วนะว่าทำแบบ
โอเคพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว แล้วทีนี้ก็ยังไงต่อ
เทน้ำอืม
ไม่ใช่
อะไร
ก็ตามด้วยสีสิ
พี่จะทำด้วยสีวะ
อ่ะกรรไกรตัดสีกรรไกรตัดสี
นี่นะจะเกิน
ตามด้วยสี
เราได้สี
แก้วบังหน้าหมดเลยนะ ไม่ไม่ไม่เอาเอาเทเท
มันเหีย
อ่าเทเทสีลงไป
คน
อ่ายังไม่คน
เทน้ำ
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไหม
พอแล้วครับ แล้วก็เอาเบกกิ้งโซดาใส่ทับลงไปอีกรอบ ใส่ลงไปหมดเลย
แป๊บหนึ่ง รอบนั้นลูกรู้ว่า
ไม่ต้อง
ลูกเด็ทำหก
สวัสดีครับพี่แสบครับพรุ่งนี้พร้อมไหมครับผม
โอเค เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะ
เดี๋ยวมันดุ้มไปดีก
แล้วก็ใส่น้ำ
คน
เออ ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงอีก ไปครึ่งแก้วพอ แล้วก็ใช้ช้อนคน
เนี่ ยจะคือ จะคนเอง
คน
เอาละ
คนเบาๆ คนเบาๆ แล้วก็มาสังเกตผล อืม
คนแรงๆเลยนะทุกคน
คนแรงๆ เดี๋ยวมันจะหกเปื้อน คนให้ คนให้อะไร คนให้เบกกิ้งโซดากับน้ำละลายเข้ากันใช่ไหม
อืม
อืม คน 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 เข้ากันแล้วยัง
ยัง
อ่ะวาง
ฟันลี กินได้ไหม
กินไม่ได้
กินหมด
นี่ไง เห็นไหม นี่
อืม
เริ่มเปลี่ยนสีแล
ทำไมมันเหมือนอ้ยู่โรงเรียนเลยอ่ะ
ว เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม
ขยาว
เออ
ชูมือขึ้นมา
อ่า
เอาก็คุณครูบอกว่าให้ชูมือขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
เอาวางไว้ก่อนให้มันเปลี่ยนสีเลย
แม่ใครนะสอน
อืม
แม่ใครสอน
ไม่รู้ อ่ะ อืม นี่ไงเขาเปลี่ยนสีแล้ว ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่าง ข้างล่างเป็นอะไร
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา ข้างบนก็เป็นน้ำใช่ไหม ที่เราใช้สีผสมอาหารก็เพราะว่าเราจะได้สังเกตได้ง่าย
อืม ใช่
โอเค อ่ะ
น้ำเปลี่ยนสีจริงๆวิเนี่ย เหมือนเราทำศิลปะเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูผลงานศิลปะนะ กูลาโคลา จุ่มเสร็จแล้วก็ ผลงานศิลปะของฉันอะอาจารย์